แกงให้หอมก่อนเด้อพี่น้องเลย กดพริกแกงให้หอมก่อน เอาน้ำลงไปหอมเลย โอเค น้ำลงไปปรุงเลยที่นี่ ปรุงเลยพี่น้อง ปรุงเลยพี่น้องเลย ผงนัวลงไปสักหน่อย หนึ่งช้อนน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลลงไป พี่น้อง ปลานิลลงไปพี่น้องเลย ปลานิลทอดเด้อพี่น้องเด้อปลานิลทอดเด้อพี่น้องเลย ทอดหอมๆเลยพี่น้องเลย เดือดแล้วที่นี่ก็ เอาใบกะเพราหอมพริกลงไปเลย เทลงไป โอ้มีหอมมีกะเพรามีลูกโดดพี่น้องเอ้ยใส่หลายๆเลยพี่น้อง ผัดกะเพราปลานิลพี่น้องใส่ให้มันเครื่อง แน่นๆเลยพี่น้อง อืม ลองดูพี่น้องมันจะแซ่บบ่ ดู สีสันสวยงามเลยพี่น้อง ปลานิลทอดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมนู โอ้ หอมๆเลยพี่น้องเลย สีสันสวยงาม ผัดกะเพราปลานิล อาหาร แซ่บๆสีสันพี่น้องน่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆสุกแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง ผัดกะเพราปลานิลเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ทำแบบบ้านๆเลยพี่น้อง จวดๆน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกัน กะเพราปลานิล แซ่บๆพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำนำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้ได้อัน ผัดกะเพราปลานิลเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ผักสลัดพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้องเอาข้าวเหนียวมากินกับอัน โอ้ลองดูพี่น้อง กะเพรากะเพรา เพราปลานิล อืม อืม แซ่บตัวพี่น้อง อาหารบ้านๆเราพี่น้องเอ้ย อืม รสชาติแซ่บดีพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ยอืม กรอบ อืมกรอบเลยพี่น้อง อืม เนื้อปลาในกรอบพี่น้อง นุ่ม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย กำลังหยุดนี่พี่น้อง โอ้ปลาเผา โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เมนูนี่ผัดนี่ก็แซ่บนะ อืม อืม กลางมันพี่น้อง อืม อืม โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มือเลยพี่น้องมือเลย อืม ผัดไม่ต้องได้มากพี่น้องคุกกิ๊กอร่อย แซ่บ อืม อืมกรอบๆเลยพี่น้อง หอมตะเภา พระป่าพี่น้อง แซ่บ อืม โอ้เมนูนี่ถือว่าเด็ดพี่น้องแซ่บ ผัดกะเพราเครื่องแกง แซ่บ เนื้อปลาเขาอร่อยมากเลย เขาเอาเครื่องแกง อืม เยี่ยม อืม อืม อืมแซ่บพี่น้องเลย อืม อืมพี่น้อง เนื้อปลา อืม อืมพี่น้อง อืมรสแดง อืม โอ้แซ่บพี่น้อง แซ่บเยอะ อืม กลมกล่อมพี่น้อง แซ่บ โอ้ อืม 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 ผัดกะเพราปลานิลพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับลาละครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม